อิงจากที่ อำนาจเจริญก็ได้ เพื่อที่ให้มันหลุดจากความเป็นฟังก์ชัน เพราะถ้าขอไปถ้ามันติดความเป็นฟังก์ชันเขาก็เขี่ยออก
อืม
ว่าให้ไปใช้งบฟังก์ชัน ส่วนของ ยาสุขภาพนะครับ แล้วก็ อำเภอพนามันจะอยู่ไกลอำเภอลงก็จะมีความคิดแต่ สำนักงานสาธารณสุขจะอยู่ ที่ติดสำนักงาน 59 60 จะอยู่แต่ว่าเขาจะแต่ผมก็ทราบ concept เขาอยู่ตลอดเลยเพราะว่าคุยกับผมว่าผมก็จะมาพยายามให้ หน้าสำนักงานสาธารณสุขที่อยู่ริมถนนชยางกูล212 ชยางกูลก็จะเป็นถนนเส้นหลักจากอุบลไปถึงนคร
มีขนาดไซส์เล็กนิดนึงนะฮะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติมีความเงียบสงบ นะครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์เป็น ตัวเองนะมีประวัติศาสตร์ก็หลายด้านนะครับ ผมเชื่อว่าคือทีมงานสาธารณสุขเนี่ยก็เป็น หน่วยงานหนึ่งที่เคียงคู่กับจังหวัดตราดมานานนะดูแล ผู้ยากไร้ผู้เจ็บป่วยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ มันจะมีพมจ.มีกาชาดอะไรเงี้ยเนาะเราก็ทำงานร่วมกันมาตลอดอสวอะไรก็อยู่กับเรามาตลอด นะเคียงคู่กันไปประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านกับทีมงานมากนะครับ ก็ผมเองไม่ได้ดูแลทางสาธารณสุขเนาะ ก็ไม่ได้มีปัญหามันจะ ซ้อนๆกันอยู่หน่อยๆเวลานั้นแล้วมันงงไม่รู้จะไปทางไหนดี ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าพวกเราก็
ขออนุญาต สวัสดีครับ นะยินดีต้อนรับนะฮะท่านนายแพทย์วราเสรวัฒนกุลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะครับ ค่ะสวัสดีนะครับคุณนายนนทาเสรวัฒนกุลนะครับประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตราดด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมี คณะผู้บริหารนะฮะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดนะครับโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่งนะครับร่วมต้อนรับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะครับในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญนะฮะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนายแพทย์วราเสรวัฒนกุลพร้อมคุณนาย ซึ่งก็เป็นศาลพระภูมิ แห่งที่1นะครับ
ยาช่วยในการบำรุงหัวใจนะครับเพื่อให้สดชื่นนะครับ ขณะนี้นะครับท่าน สาธารณสุขจังหวัดตราดของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะครับ นายวราเสรวัฒนกุลนะครับ พร้อมด้วยภริยานะครับ คุณนวลตาเสรวัฒนกุลนะครับ ในโอกาสจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับ พร้อมด้วยท่านคณะผู้ติดตามนะครับ จาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบนะครับ รวมถึงจากจันทบุรีด้วยนะครับ วันนี้ก็มีย้ายมาดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับ ก็ปฏิบัติการนะครับ จากกลุ่มงานพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุขครับ
ดิฉันนางสาวมณีพร ตรัญญากร นักสาธารณสุขปฏิบัติการ จากกลุ่มงานติดต่อชายแดนบ้านหาดเล็ก ชมรมผู้อำนวยการรพสต ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข และชมรมร้านขายยา ซึ่งเป็นเครือข่ายสุขภาพทั่วทั้งจังหวัดตราดค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ทุกท่านนะครับ จะได้ฟัง เสียงจริงๆ นะครับก็จะเป็นการพูดคุยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงของท่านนะครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์วราเสระวัฒนกุลนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะคะ กล่าวทักทายผู้มาร่วมแสดงความยินดี รวมถึงมอบนโยบายสาธารณสุขใน
ไม่รู้เพื่อนผมหายไปไหนเล็กนิวัฒน์ดีหลายนะนายแพทย์นิวัฒน์ดีหลายเพื่อนจุฬาด้วยกันนะครับแล้วก็กุ้งนะกุ้งอัญชิกาเป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลตราดแล้วมั้งใช่ไหม แล้วก็คุณต้อยนะคุณต้อยภรรยานายแพทย์สรจ จันทบุรีเนาะคุณสมจิตยาใจนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับ ฝั่งนี้ก็ประจวบก็จะมีหมอเม้งนะครับคุณหมอสมพงศ์ผอ.โรงพยาบาลบางสะพานน้อย ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็รองจารุรัตน์นะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขประจวบนะครับรองสมเนตรนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขนิวัฒน์ดีหลายนะนายแพทย์นิวัฒน์ดีหลายเพื่อนจุฬาด้วยกันนะครับแล้วก็กุ้งนะกุ้งอัญชิกาเป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลตราดแล้วมั้งใช่ไหม แล้วก็คุณต้อยนะคุณต้อยภรรยานายแพทย์สรจ สมเนตรนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านหนึ่งแนะนำภรรยาผมเนาะท่านที่ผมคงไม่ได้เอ่ยนามเนาะผมคิดว่าในวันนี้น่าจะมีก็ว่ากันนะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่ติดกันนะครับ ก็ถือซะว่ามาต้อนรับนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขของเราพร้อมๆกันเลยนะครับ
พอนะครับหนึ่งสอง
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะครับ มอบดอกไม้และของที่ระลึกให้แก่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดครับ
พอนะครับหนึ่งสองสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดนะครับ พร้อมคณะผู้บริหารนะครับ ร่วมมอบของที่ระลึกให้กับนายแพทย์ครับ ขอเรียนเชิญครับ
แข่งไง ได้ไหม เล็ก
พอนะครับหนึ่งสองสาม ครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
เราก็ได้รับเกียรตินะครับจาก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนนะครับ ทั้ง 7 แห่งนะครับของจังหวัดตราดนะครับ มีทั้งหมด 7 อำเภอนะครับ
ครับ
ครับพอนะครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
นะครับ แล้วก็ทีมงานจากโรงพยาบาลบ่อไร่นะครับ มอบของที่ระลึกครับ
ชื่อแบงค์ใช่ไหม
โรงพยาบาลบ่อไร่นะครับ ก็มี พืชผลนะครับ ผลไม้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนนะครับ หรือว่าระกำนะครับ ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ วันนี้ท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ ก็มารอนะครับ ตั้งแต่เช้าๆนะครับ มา พักนะครับ รับประทานน้ำนะครับ น้ำใบเตยของเรานะครับวันนี้ ท่านก็พร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดีกับนายแพทย์ของเรานะครับ
หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสอง ครับ
ครับท่าน สัญชัยฉิมพาลีนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการนะครับ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับพรรษานวมินทราชินีนะครับ ที่ตำบลหนองบอนนะครับ
ครั้งนะครับ
วันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับ ท่านนายแพทย์สจของเราครับ จากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 6.4 จังหวัดตราดนะครับ
สามครั้งนะครับหนึ่งสอง
เนื่องจากว่าจังหวัดตราดเรามีชายแดนนะครับ ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีด่านควบคุมโรคติดต่อนะครับ ในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับ
สองสามครั้งนะครับหนึ่งสอง
มอบของที่ระลึกให้ด้วยให้นายแพทย์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านก็มาพร้อมกับเครื่องแบบนะครับเต็มสูทนะครับ
อ๋อขอบคุณมาก เท่าไหร่เลย แข็งแรง
นะครับหนึ่งสองสามครับ
คุณอธิกา คารวานิชรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลตราดในฐานะเลขานุการผบก.รุ่นที่ 20 ปี 2549 มอบดอกไม้ร่วมแสดงความยินดีกับท่านนายแพทย์ค่ะ
ครับหนึ่งสอง
สวัสดีครับ ขอบคุณ ครับ ได้ขอบคุณครับ
ครับแล้วนะครับหนึ่งสองสามครั้งนะครับ หนึ่งสอง
สาธารณสุขสาขาจังหวัดตราดและขอเรียนเชิญคุณณัฐกัญญาเที่ยงธรรมรองประธานสมาคมแม่บ้านและคณะผู้แทนแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดตราดค่ะร่วมมอบดอกไม้ค่ะ
พอนะครับ หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสอง ครับทำได้ครับหนึ่งสองสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
เป็น ที่ของพวกเราทุกคนนะครับมีทางท่าน คุณ สอครับ มีสอแต่จะมีอีกท่านหนึ่งจะเป็นท่านประธานอธิบาลศรีท่านไปเป็นตัวแทนทางครับส่งทาง
ข้างล่างได้ครับข้างล่างชั้นล่างได้ ไป ลงมาข้างล่าง ท่านปิดมาข้างล่าง น้องเนียวมาข้างล่างได้ น้องเนียว ท่านชูเกียรติท่านชูเกียรติมาได้อยู่ ข้างหลังไม่เห็นเลย
ยังได้นะครับตรงนี้
ได้นะครับได้หมดเลยครับทุกชั้นเลยครับทุกชั้นเลย ปิดมานี่ปิดมานี่เรา แอนไม่เห็นแอน โอเค ยังได้อีกยังได้อีกยังได้อีกสุพจน์ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค ยิ้มครับยิ้มครับยิ้ม
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
แบบไหนอ่ะ
หนึ่งสองสามก้าวต่อไปครับ หนึ่งสองสาม อันนี้อีก อะไร
ใจหัวใจ
อ่า